สามสองหกนะครับสองขา Stronger นะครับสองขาเล็กความหนาสองมิลลายเฉพาะตัวตามนี้นะครับ สินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ สามสองหกนะครับสองขา Stronger นะครับสองขาเล็กความหนาสองมิลลายเฉพาะตัวตามนี้นะครับหาพื้นที่โล่งกว้างในการเล่นครับบาย โอเค สวยงามรอบเดียวพอครับ ผ่านครับ เอส สามสองเจ็ดลายเฉพาะตัวตามนี้นะครับ หาพื้นที่โล่งกว้างนะครับ สวยงามครับมาโชว์ ผ่านครับสามสองแปดลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ พับมา ผ่านครับสามสองเก้าลายเฉพาะตัวตามนี้นะครับ หาพื้นที่โล่งกว้างนะครับ ปุ๊บมารอบเดียวพอเดี๋ยวมีรอยผ่านครับสามสามศูนย์นะครับลายเฉพาะตัวตามนี้ครับไปเร็วนิดนึงวันนี้มีเยอะครับเดี๋ยวฝนตก ครับอีกรอบครับ ลงไม่สวยวิ่งรับไกลนะครับ โอเค โชะ ผ่านครับสามสามหนึ่งลายเฉพาะตัวตามนี้ครับฝนมาแล้วขว้างหนีฝนนะ มับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพนะครับผ่านครับสินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ชมคลิปสอนก่อนเล่นครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ
Let it rain.
Let me talk to him. Come on. Shorty got the apple bottom jeans with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. She hit the floor. Next thing you know, shorty got low, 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 low. Them baggy sweatpants and the Reeboks with the strap. With the strap. She turned around and gave that big booty a slap. She hit the floor. She hit the floor. Next thing you know, shorty got low, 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 low.